Dynamic Bokeh ค่ะ เขาก็เป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอรูปแบบใหม่ และยังมีแอปล็อกค่ะ ช่วยล็อกแอปที่เราต้องการได้ทันที รักษาความปลอดภัยขณะที่มีคนยืมโทรศัพท์ของคุณไปใช้ ราคาไม่ถึงหมื่น ก๊อกก๊อกก๊อกฟังกันให้ดีนะคะ วันนี้คุณสามารถเป็นเจ้าของสมาร์ทโฟนได้ง่ายๆ ในราคาไม่ถึงหมื่น ล่าสุดค่ะ Oppo เขาได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนน้องใหม่อย่าง OPPO A94 กับสโลแกนเทคโนโลยีชาร์จไวใช้ชีวิตให้เต็ม speed ตัวนี้ค่ะ Oppo เขาเคลมมาว่าเขาโดดเด่นเรื่องเทคโนโลยีชาร์จไว 30 วัตต์ Flash Charge 4.0 ความจุในการชาร์จแบต 4,310 มิลลิแอมป์ตั้งแต่ 0 ถึง 100% เนี่ย เราสามารถชาร์จแค่ 56 นาทีเท่านั้น หรือว่าชาร์จแค่ 5 นาทีก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้นานสูงสุด 3.2 ชั่วโมง ดู YouTube ได้นานสูงสุด 2.9 ชั่วโมง หรือในเวลากลางคืนค่ะ เขายังมีฟีเจอร์ปรับการชาร์จแบตตามพฤติกรรมการนอนของเรา ชาร์จแบตให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด ไม่ใช้ไฟมากจนเกินไปในเวลาที่คุณนอนหลับเท่านี้ยังไม่พอค่ะ อีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า OPPO A94 เนี่ยเขาก็ยังโดดเด่นเรื่องกล้องค่ะ ที่เขาให้กล้องหลังมาจนถึง 4 ตัว กับความละเอียดสูงสุด 48 ล้านพิกเซล ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ macro ultra wide เลนส์ซูมเขาก็จัดมาให้ ให้เราได้เห็นถึงรายละเอียดความคมชัดตามสไตล์ Oppo เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอแบบ AI Color Portrait เขาก็จัดมาให้ ก็คือการที่เราถ่ายวิดีโอแบบพื้นหลังข้างหลังค่ะ เป็นสีขาวดำแต่ว่าสีของตัวแบบด้านหน้าเนี่ยยังเป็นสีธรรมชาติอยู่ หรือว่าจะเป็น monochrome video ค่ะ อันนี้เป็นการถ่ายวิดีโอแบบที่เราสามารถดึงสีไฮไลท์ด้านหน้าออกมาเป็นแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วย และ Dual View Video เขาก็จัดมาให้ค่ะ เป็นการถ่ายวิดีโอแบบว่าพร้อมๆกันทั้งกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้า พร้อมกันเลยที่แบบเหมือนกับว่าถ่าย vlog อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอีกอย่างหนึ่งค่ะ เป็นการถ่ายภาพแบบ Dynamic Bokeh ค่ะ เขาก็เป็นการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอรูปแบบใหม่ ส่วนกล้องหน้าก็ไม่แพ้กันค่ะ เขาเป็นกล้องหน้าแบบ In Display Selfie ค่ะ ให้ความละเอียดสูงสุด 32 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ส่วนเรื่องเล่นเกมค่ะ OPPO A94 เขาก็มีฟีเจอร์สำหรับเกมเมอร์ตัวจริงอย่าง Game Assistant ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็ช่วยให้ภาพออกมาเสมือนจริง แล้วก็ช่วยเพิ่มอรรถรสเวลาเราเล่นเกมได้อีกด้วย Game Space ค่ะ เขาก็ช่วยบล็อกการแจ้งเตือนจาก pop-up ต่างๆ ในขณะที่เราเล่นเกม ช่วยล็อกความสว่างของหน้าจอ รวมไปถึง Network Protection ค่ะ เขาก็จะช่วยในเรื่องของการจำกัดการใช้งานอินเทอร์เน็ตของแอปพลิเคชันที่เราเปิดอยู่เนี่ย ในขณะที่เราเล่นเกมเพื่อลดอาการ lag ในเวลาที่เราเล่นเกมค่ะ เท่านี้ยังไม่พอค่ะ เขายังมี Quick Startup ค่ะ ตัวนี้สามารถทำให้เราโหลดแล้วก็เริ่มเล่นเกมได้อย่างรวดเร็วเพียงปลายนิ้วสัมผัส อีกทั้งค่ะ เขายังจะมีGame Focus Mode ให้เราได้เล่นเกมสนุกๆ แบบไม่มีสะดุดได้โฟกัสเกมได้อย่างเต็มที่เลย นอกจากนี้ค่ะเจ้า OPPO A94 เขาก็ยังจะมีโหมดต่างๆ ไว้รองรับการใช้งานของเราให้ง่ายขึ้น อย่าง Bullet Screen Message ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะสามารถให้เราเลื่อนการแจ้งเตือนออกไป ให้เราโฟกัสสิ่งที่สำคัญกว่าได้ดียิ่งขึ้น หรือว่า Flex Drop ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถตอบอีเมล ไปพร้อมกับการชมสิ่งที่เราดูอยู่ โดยที่ไม่ต้องกดหยุด และยังมีApp Lock ค่ะ ช่วยล็อกแอปที่เราต้องการได้ทันที รักษาความปลอดภัยขณะที่มีคนยืมโทรศัพท์ของคุณไปใช้ และสุดท้ายค่ะ เขายังจะมี Screencast Privacy Shield ตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยในการปิดกั้นการมองเห็นข้อความอย่างอัจฉริยะ เวลาที่เรามีการแชร์หน้าจอค่ะ เรามาเริ่มกันที่ดีไซน์ของเจ้า OPPO A94 กันก่อนดีกว่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าบางเบามากๆ ความบางของเขาอยู่แค่ 7.8 มิลลิเมตร ความหนักเขาก็แค่ 172 กรัมเท่านั้น หน้าจอเขาก็ค่ะ เขาเป็นแบบ Punch Hole AMOLED 6.43 นิ้วเลย และเขาก็ยังจะมีการสแกนนิ้วค่ะ เป็น In Display Finger 3.0 ก็แค่สแกนนิ้ว แล้วก็เลื่อนการใช้งานหน้าจอได้อย่างสบาย ๆ เลย แล้วเขาก็ยังมี AI ค่ะ ช่วยในการปรับความสว่างให้ตรงกับสายตาของเราแบบว่าอัตโนมัติทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ ส่วนเรื่องสีของเจ้า OPPO A94 นะคะ เขาก็มีให้เราเลือกถึง 3 สีค่ะ ก็จะเป็นสีแรกอันนี้เลย Fantastic Purple ค่ะ ก็จะเป็นสีม่วง ประกายประกายเขียวเขียวฟ้าฟ้าๆอันนี้ก็ดูน่ารักดี และสีที่ 2 ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น Flip Black ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเรียบหรูดูแบบเป็นผู้ชายแมนๆอะส่วนสีสุดท้ายค่ะ สี Crystal Silver ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสีเงินเงินดูเรียบหรู ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปเลือกกันที่ร้าน BaNANA ทุกสาขาเลย แต่ว่าร้าน BaNANA ของเรานะคะ ก็จะมีจำหน่าย 2 สีค่ะก็เป็นสี Black แล้วก็สี Silver ค่ะ ได้ฟังรีวิว OPPO A94 จากเกิลไปแล้ว ก็อย่าลืมไปจัด OPPO A94 กันที่ร้าน BaNANA ได้ทุกสาขาเลย หรือว่าสามารถช็อปผ่านทางออนไลน์ที่ www.bnn.in.th ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจาก BaNANA Channel นะคะสำหรับ BaNANA Review คลิปหน้า จิงเกิลจะมารีวิวอะไร อย่าลืมติดตามชมกันให้ดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย